อยากให้ครูได้ฟังคลิปนี้จัง เพราะเดือนที่ผ่านมาในการทำงาน เจอแต่ครูกรณีครูบูลลี่นักเรียน ครูใช้อำนาจกดขี่ทั้งนักเรียนและผู้ปกครอง เป็นกำลังใจให้ครูที่เป็นครูด้วยจิตวิญญาณนะคะ และเหนื่อยเหลือเกินกับครูที่ใช้บทบาทตัวเองในทางที่ไม่ชอบค่ะ ทำยังไงที่เราจะมีครูที่มีคุณภาพ มันก็เหมือนกับคำถามเดียวกันกับทำยังไงให้เราได้หมอที่ดี ได้พยาบาลที่ดี ได้ นักธุรกิจที่มีจริยธรรม ได้นักการเมืองที่มีคุณภาพนะครับ ได้ตำรวจที่ดีเนี่ยนะครับ เป็นเรื่องใหญ่มาก แต่ว่ามันเป็นเพราะว่าเรามองแบบแยกส่วนครับ ถ้าเรามองแบบเชื่อมโยง จริงๆ บุคคลที่มองแบบเชื่อมโยงและเข้าใจชีวิตมากที่สุด คือในหลวงรัชกาลที่เก้าครับ พระราชดำรัสของพระองค์มีมากมาย ที่จะทำให้เราเข้าใจชีวิต และรู้ว่าอะไรสำคัญนะครับ ตอนนี้ผมจะมาดู ข้อความที่ส่งมาสดในวันนี้นะครับ ดูว่ามีใครมาร่วมแสดงความคิดเห็นบ้าง มีการแจ้งสถานที่ภาพและเสียงนะครับ แล้วก็คำทักทาย มีบอกมีคนบอกว่าดูคุณหมอเหนื่อยนะคะ รักษาสุขภาพด้วยนะคะ แล้วก็ เสียงกระตุกไม่แน่ใจว่าเป็นจากสัญญาณไหมนะครับ กำลังรอทรานสิตที่สนามบินฮ่องกงกลับไป แอล เอ อยากเป็นพ่อที่ดีของลูก ลูกสาวอายุสองปี ใจจะขาดนะครับ ฟังไม่รู้เรื่องเลยเสียงภาพไม่ต่อเนื่อง ถ้าอย่างนั้นไม่รู้ว่าเกิดจากฝ่ายไหนนะครับ จากร้อยเอ็ดชัดเจนนะครับ ภาพเสียงชัด ภาพเสียงคมชัดไม่ดีเลย์นะครับ ถ้าอย่างนั้นต้องเป็นปัญหาของฟากโน้นแล้วนะครับ คุณครูคุณหมอที่มีความสุขมีพลังเปลี่ยนโลกนะครับ สัญญาณสะดุดไม่แน่ใจว่าเป็นจากฝนฟ้าไหมนะครับ เป็นทั้งแม่และครูกำลังตั้งใจฟังคุณหมอ ทำไมเราต้องคิดไปมาเพื่อตอกย้ำความคิดของเราเอง สร้างสรรค์เผ่าพันธุ์มนุษย์กับภาพฝันและสานฝัน แค่คัดคนเป็นครูก็ยากสุดขั้วแล้วปะ จริงครับ ทุกวันนี้โรงเรียนถูกประเมินเยอะมาก ตัวชี้วัดมากมาย ประเมินผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน มีผลทั้งการย้ายการเลื่อนขั้นเงินเดือน ปัญหาจากผู้เรียนที่พยายามไม่พอ การเอาใจใส่ผู้ปกครอง ปรับใจทุกวันไม่ได้ทุกข์ค่ะ ตั้งใจสอนทุกครั้ง ใช่ค่ะ แต่ก่อนไม่อยากเป็นครู เพราะ เงินเดือนไม่พอใช้ หนี้เยอะถามอะไรก็ไม่รู้เรื่องตอนนี้รู้สึกว่าถ้าตอนนั้น ครูมีประสบการณ์มากกว่านี้จะลดเวลาลองผิดลองถูกได้เยอะ นะครับ เคยทำงานร้านหนังสือต้องยอมรับเลยว่า สอบบรรจุครูยากมาก ทักทายจากต่างประเทศหลายที่นะครับกฎหมายคุ้มครองเด็กของเมืองไทยต้องดีกว่านี้ได้ไหมคะ เยอรมันสวีเดนนอร์เวย์ชัดเจนนะครับปักเกร็ดชัดเจนแล้วก็คำทักทาย บางบอนเสียงชัดเจนมากนะครับ อาจารย์คะสถานการณ์ที่เกิดขึ้นใน สองสาม วันนี้อาจทำให้ครูมีความสุขลดลงไหม คือผมคิดว่าเป็นโจทย์ท้าทายในยุคสมัยเลยนะครับ ไม่ใช่เฉพาะครูครับแต่มันท้าทายคนเป็นพ่อเป็นแม่ ท้าทายคนเป็นครูท้าทายคนที่เป็นผู้ใหญ่ในสังคมแล้วก็ท้าทายฝ่ายบ้านเมืองด้วยนะครับ มันเป็นโจทย์ที่ ในด้านหนึ่งมันมีความตรงไปตรงมาในการรับรู้อีกด้านหนึ่งสำหรับคนที่รอบรู้ก็อาจจะเห็นความซับซ้อนที่อาจจะอยู่เบื้องหลัง แต่ถ้าเราดูด้วยใจ ด้วยความรักความเมตตาเราจะเห็นทางออกที่ไม่ยากเกินไปครับ เรื่องนี้ผมก็เลยลุ้นอยู่ว่า ผลมันจะออกมายังไงนะครับ อยากให้ครูฟังเสียงภายในของนักเรียนนักศึกษามากขึ้น นะครับ ผมเห็นด้วยครับเพราะปัญหาของ เอ่อครูกับนักเรียนก็คือจริงๆไม่ใช่เฉพาะครูกับนักเรียนนะครับคนที่มีอำนาจมากกว่ามักจะฟังคนที่มีอำนาจน้อยกว่า ไม่เคยฟังนะครับมักจะไม่เคยฟังคนที่มีอำนาจน้อยกว่า ครูก็ไม่เคยฟังนักเรียนครับพ่อแม่จำนวนมากก็ไม่เคยฟังลูกครับ แล้วมันเหลืออะไรครับเด็กไม่มีพื้นที่นะครับ ข้อมูลข่าวสารความคิดมันไม่ได้มีการเชื่อมต่อกันนะครับ ก็เลยเกิดเป็นโจทย์ใหญ่ของสังคมบ้านเรานะครับสั่งซื้อหนังสือและได้รับแล้วหนังสือเล่มนี้น่าสนใจมากแต่ยังไม่มีเวลาอ่านเพราะงานยุ่งนะครับ หนังสือวิชาพ่อแม่ที่โรงเรียนไม่ได้สอนที่ชื่อผมเป็นคนเขียนแต่มี Ghostwriter ช่วยเรียบเรียงและผมดูให้ด้วยนะครับ อยากเปิดโรงเรียนอนุบาลเลย ผมเคยคิดเหมือนกันครับเคยคิดว่าอยาก มาทำหน้าที่นี้นะครับแต่ว่า มันมันเป็นความรับผิดชอบและมันเป็นการจัดการที่ไม่เหมาะกับคนในวัยผมละเพราะว่าเป้าหมายของผมไปอีกทางหนึ่งแล้วนะครับแต่เป็นกำลังใจของคนที่อยากทำโรงเรียนดีๆนะครับ อีกท่านหนึ่งตอบมาว่าบอกว่าเป็นครูและมีความสุข ครูควรได้รับการอบรมด้านจิตวิทยาก่อนมาทำหน้าที่ไหมนะครับน้องจอกสัญญาณชัดเป็นครูมาเกิดยี่สิบกว่าปีเป็นแม่มาสิบกว่าปีเริ่มหลอมรวมความสุขลงสู่นักเรียนมากขึ้นทุกวันเวลานะครับ ร่วมลุ้นไปด้วยเหมือนกันนะครับ เป็นครูในสถาบันอุดมศึกษามา ยี่สิบห้า ปี สมัยก่อนทำงานด้วยความสุขมากๆ ปัจจุบันรู้สึกความสุขลดน้อยลงด้วยสภาพการต่างๆที่เปลี่ยนไปมาก นักศึกษาก็เปลี่ยนไป อยากให้คุณหมอแนะนำจะปรับตนเองอย่างไรดีครับ ความสุขจะกลับมาเหมือนเดิม ความยากของเรื่องนี้ก็เกิดจากหลายปัจจัยนะครับ แต่ผมคิดว่าถ้าเราจะเข้าใจ สิ่งที่เรียกว่าเป็นปัจจัยมหภาค ที่มันกำลังสร้างการเปลี่ยนแปลงนะครับ คือระบบการศึกษาก็ต้องแข่งกันมีแรงกิ้งที่ดี นะครับ ก็ต้องมีตัวชี้วัด ขณะเดียวกันนักศึกษาก็รับรู้ โลกภายนอกเยอะมาก และเริ่มมีทัศนะว่าการเรียนการศึกษาไม่สำคัญ ขอให้เรามีทักษะ นะครับ งั้นทัศนคติต่อการศึกษาเปลี่ยนไป แล้วก็จริงในบางมุมที่การศึกษาจบมาแล้วมันไม่ตอบโจทย์สังคมในระดับหนึ่งจริงนะครับ แล้วมันมีการเปลี่ยนแปลงหลายเรื่องครับ ผมคิดว่าการที่เราจะอยู่ตรงจุดไหนให้มีความสุขได้เนี่ย เราจำเป็นที่จะต้องมี ความตระหนักในการเปลี่ยนแปลงในภาพใหญ่ที่กำลังเกิดขึ้นที่เป็นแนวโน้มนะครับ และจำเป็นที่จะต้อง ปรับตัวพัฒนาตัวเองให้ทันกับการเปลี่ยนแปลง ซึ่งบางเรื่อง ระบบควรจะช่วยสนับสนุนให้การปรับตัวนั้นง่ายขึ้นนะครับ ซึ่งอันนี้ก็คือระบบกฎเกณฑ์ต่างๆที่ทำให้คนที่เป็นครูในสถาบันอุดมศึกษาทำงานง่ายขึ้นเพื่อจะได้มีเวลามาเกี่ยวข้องกันกับลูกศิษย์ในฐานะที่เป็นมนุษย์ ในฐานะที่เป็นผู้ใหญ่ที่มีประสบการณ์ชีวิตให้ส่วนนี้มันไม่มีอยู่ครับ มันเหมือนกับมันไม่มีจิตวิญญาณนะครับแต่ผมจะเดาว่าคุณครูเมื่อสมัยก่อนที่มีความสุขเนี่ย ในสถาบันการศึกษาอุดมศึกษาเนี่ยนะครับมันเป็นเพราะเราได้เชื่อมโยงได้สัมพันธ์กันกับลูกศิษย์ ในแบบที่เราเป็น คนที่ผ่านชีวิตมาก่อน และเราได้แบ่งปันความรู้ประสบการณ์ และถ้าเรามีตังค์บางทีเราก็เลี้ยงบางอย่างให้กับเขานะครับถามว่าครูเดี๋ยวนี้ได้มีโอกาสทำสิ่งเหล่านี้บ้างไหมเนี่ย มันยากขึ้นกว่าเดิมนะครับ นิสิตไปปักหมุดมาแล้วนิสิตมาบอกก็ได้แต่ฟังแล้วยิ้มให้ทำยังไง แสดงว่าคุณไม่ค่อยเห็นด้วยกับเขาใช่ไหมครับแล้วก็ การกระทำหลายอย่างผมคิดว่ามันทำให้คนรุ่นอาวุโสหน่อยหนึ่งคนรุ่นผู้ใหญ่จะไม่สบายใจอยู่เหมือนกันนะครับ แล้วบางเรื่องก็ยอมรับว่า เกินเลยอยู่เหมือนกัน แต่ว่าเราต้องเข้าใจนะครับว่าวัยที่เป็นวัยรุ่นต่อผู้ใหญ่ตอนต้นเนี่ย เป็นวัยของการแสวงหาและเป็นวัยท้าทายและลองผิดลองถูกนะครับ ถ้าไม่ดูที่ตัวพฤติกรรมแต่ดูที่ ความต้องการที่แท้จริงของเขาและคุยกันด้วยความเข้าใจที่ลึกไปกว่าการไปดูที่ตัวพฤติกรรมนะครับตรงนี้คำตอบอาจจะเกิดขึ้นได้ง่ายขึ้นครับ ดังนั้นถ้าสมมุติว่านิสิตไปเล่ามาบอกว่าเขาไปปักหมุดมาเนี่ย ถ้าเราอยากรู้เราก็อาจจะลองถามเขาดู ว่าเขา หวังผลอะไรจากการทำสิ่งนั้นนะครับ แล้วก็ถามจริงๆว่า คุยกันเพื่อให้เขาเข้าใจความต้องการของเขาจริงๆว่าเขาต้องการอะไรบ้างนะครับ คุณอาจจะกลายเป็นคนหนึ่งที่ช่วยทำให้เกิดความเข้าใจระหว่างกันได้ดีขึ้นได้ครับ การทำโทษโดยการตีหรือประจานเด็กควรยกเลิกได้แล้วในประเทศไทย ครูต้องถูกเช็คสุขภาพจิตก่อนรับหน้าที่ค่ะ ฟังอยู่กับลูกสาวเจ็ดขวบลูกสาวถามว่าบูลลี่คืออะไรจะบอกเขาอย่างไรดีคะเพื่อไม่ให้เขาคิดลบกับคุณครู บอกเขาตรงไปตรงมาอย่างที่คุณเข้าใจครับแล้วก็บอกเขาได้ว่า ในคนทุกอาชีพเนี่ยก็มีทั้งที่ดีและไม่ดี แล้วเราก็เชื่อว่าครูส่วนใหญ่ดีแต่ก็อาจจะมีครูไม่ดีนะครับเหมือนกับพระก็ส่วนใหญ่ก็ดีแล้วก็อาจจะมีพระไม่ดีนะครับ ทุกอาชีพมีทั้งที่ดีและไม่ดี ในหลวงรัชกาลที่เก้าเคยมีพระราชดำรัสว่า หน้าที่ของเราเนี่ยในการดูแลบ้านเมืองอันนี้พูดถึงคนมีอำนาจทางการปกครองนะครับ ก็คืออย่าให้คนไม่ดีมามีอำนาจทางการบริหารนะครับผมจำ คำพูดจำเพาะที่พระองค์ท่านใช้ไม่ได้นะครับแต่ผมจำได้ชัดว่ามันเป็นภูมิปัญญาที่ลุ่มลึกมาก ก็คือเป็นไปไม่ได้ที่เราจะทำให้ทุกคนเป็นคนดีใช่ละพระองค์พูดประโยคนี้ด้วยเป็นไปไม่ได้ที่เราจะทำให้ทุกคนเป็นคนดีครับ แต่เรามีหน้าที่ไม่ปล่อยให้คนดีขึ้นมามีอำนาจ ถามว่าตอนนี้ระบบราชการเป็นอย่างนั้นไหม ผมมีคำถามตัวใหญ่ question mark เลยนะครับแต่ว่าไม่ขอวิจารณ์นะครับ ครูก็มาจากครอบครัวที่มีปัญหา นักเรียนก็มาจากครอบครัวที่มีปัญหา มันเลยนำพาให้ปัญหามากขึ้นน่าสลดใจมาก ถามตัวเองว่ามีความสุขกับวัยเรียนช่วงไหน พบว่าช่วงเรียนมหาวิทยาลัย เรียนรามคำแหงมหาวิทยาลัยเปิด เป็นตัวของตัวเองไม่มีกฎเกณฑ์มากมาย รักอาจารย์ที่สอนด้วยทั้งที่ไม่ได้ใกล้ชิดเหมือนประถมหรือมัธยมเลย น่าสนใจครับเพราะว่า เราต้องการการยอมรับ เราต้องการอิสรภาพ แล้ววัยรุ่นก็ต้องการการลองผิดลองถูก ต้องการการยอมรับต้องการความรู้สึกมีคุณค่าด้วยนะครับ ต้องการพื้นที่ครับ แต่ว่าสถาบันการศึกษาครอบครัว แล้วก็สังคมอาจจะไม่ได้ให้เขาอย่างที่เขาต้องการ นี่ไม่ได้บอกว่าต้องทำตามข้อเรียกร้องทั้งหมดนะครับ แต่การมีพื้นที่ทำความเข้าใจกันและช่วยกันหาคำตอบ น่าจะเป็นวิธีการที่ดีนะครับ เด็กสมัยนี้ได้รับข้อมูลข่าวสารเยอะมากถ้าขาดสติกรองไม่ถูกจะเกิดหลงทางและสับสน ข้อนี้ก็จริงครับ เอ่อที่จริงมันมี ความเป็นจริงทุกฝ่ายมันมีเหตุผลประกอบหมดเลยนะครับ ในหนังสือการปฏิวัติอุตสาหกรรมครั้งที่สี่นะครับ ข่าวสารหนึ่งที่ผมอ่านแล้วผมสะดุดใจมากก็คือ ในโลกที่กำลังมีการปฏิวัติอุตสาหกรรมครั้งที่สี่เนี่ย ผลกระทบทางการเมืองอย่างหนึ่งก็คือจะเกิดการแบ่งขั้วทางความคิดทางการเมือง ที่รุนแรงเข้มข้นขึ้นกว่าเดิม ตอนนี้เรากำลังเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นในประเทศต่างๆนะครับรวมถึงในประเทศไทยเราเอง และนี่ก็เป็นจุดที่ฝ่ายการเมืองจะต้องปรับตัวด้วยเช่นกันนะครับ ปรับยังไงผมคิดว่าถ้าเขาเปิดใจด้วยความรักความเมตตา และมอง อย่างเป็นกลางจริงๆคำตอบมันมีไม่ยากครับ แต่แน่นอนนะครับไม่ได้แปลว่าต้องทำด้วยทุกอย่างแต่แปลว่าต้องมีพื้นที่ในกระบวนการ ทำความเข้าใจแล้วก็หาทางออกร่วมกันนะครับ ปัญหาก็คือเราจะเอาใครมาเจรจาครับผมก็ยังนึกไม่ออกนะครับ แต่ผมคิดว่าถ้าเราฟังข่าวสารดีๆบางข่าวสารเป็นสิ่งที่น่าสนใจนะครับ หมอก็รู้ใช่ไหมครับว่าผลจะออกแบบไหน ลุ้นเหมือนกันอยากให้จบสวยๆตอนนี้สัญญาณเริ่มกระตุก เห็นด้วยครูมีทั้งดีไม่ดีบางคนสมไม่สมควรมาเป็นครูผู้ปกครองต้องระมัดระวังหมั่นถามเด็กนะครับ ตรงนี้แหละครับก็คือโจทย์ที่เป็นความสัมพันธ์ระหว่างครูกับเด็ก เพราะครูคือผู้ใหญ่ที่สำคัญในสิ่งแวดล้อมของเด็กในช่วงเวลาที่พ่อแม่ฝากไปอยู่ตอนกลางวันซึ่งคือเวลาส่วนใหญ่ในชีวิตของเด็กเลยนะครับพอตกมากลับมาถึงบ้านเขาเล่นแป๊บเดียวเขากินข้าวเย็นเขาทำการบ้านเขาก็เข้านอนนะครับ กลายเป็นครูเนี่ย ถ้าได้ครูดีๆสำคัญมากๆนะครับ พ่อแม่และผู้ใหญ่ในสังคม ก็มีความสำคัญเช่นกัน วันนี้เราคุยกันเรื่องครู กับพลังเปลี่ยนโลก ผลกระทบที่จะส่งถึงคนรุ่นใหม่ แต่ผมหวังว่าข่าวสารนี้มันแฝงไว้ซึ่ง ข้อคิดสำหรับพ่อแม่ ข้อคิดสำหรับผู้ใหญ่ที่อยู่ใน ทุกๆที่นะครับรวมถึงผู้ใหญ่ที่มีอำนาจในการบริหารหรือมีทรัพยากร รวมถึงฝ่ายการเมืองด้วยนะครับ สุดท้ายครับช่วงนี้จะพูดแสดงความคิดเห็นอะไรในชั้นเรียนผมต้องระมัดระวังมาก เน้นเฉพาะเนื้อหาวิชาการเป็นหลัก อันนี้คืออาจารย์จากมหาวิทยาลัยนะครับเพราะเราตระหนักในช่องว่างทางความคิด แล้วก็ความยากอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือจริงๆความคิดเห็นที่แตกต่างมันไม่ควรเป็นประเด็นของความขัดแย้งทางความรู้สึกกันเลยนะครับเราควรจะสามารถเอาความคิดที่ต่างกันมาวางแล้วก็รู้ว่าเออเราเห็นต่างกันแล้วลองแจงกันดูว่าความคิดแต่ละอันเนี่ยมันมาจากความเชื่ออะไร มันมาจากความต้องการอะไร มันมาจากสมมุติฐานอะไรแล้วเราเห็นภาพที่เราอยากเห็นเนี่ยคืออะไรเนี่ยนะครับ ถ้าเราคุยแบบนั้นได้เราไม่มาคิดว่าคนที่คิดต่างคือคนที่มีปัญหากับเราเนี่ยนะครับ เราจะอยู่กันได้ง่ายขึ้นเยอะเลยครับแต่ว่าตอนนี้มันถูก กระบวนการ หลายรูปแบบที่ทำให้มองเห็นว่าความคิดที่แตกต่างกันคือแปลว่าคนละพวกกันนะครับมันทำให้ระวางตัวลำบากมากเลยนะครับแล้วก็เป็นสถานการณ์ที่อึดอัด อึดอัดมากๆนะครับขอให้ทุกท่านที่ได้มีโอกาสฟังไลฟ์วันนี้ดูแล ใจตัวเองนะครับแล้วก็เริ่มต้นจากการทำตัวเองให้มีความสงบสุขภายในและแบ่งปันให้กับคนรุ่นใหม่รอบๆตัวนะครับ สำหรับท่านที่เป็นครูอาจารย์นะครับผมคิดว่าเราต้องพร้อมที่จะรับคำท้าทาย โดยเราไม่ต้องอินกับความคิดของคนรุ่นเรามากแต่เราฟังเพื่อเข้าใจแต่ไม่ได้แปลว่าเราต้องเห็นด้วยหรือเห็นด้วยก็ไม่ได้แปลว่าเราต้องทำตามนะครับมันมีสเต็ปของมัน ของการที่เราจะเปิดพื้นที่ในการพูดคุยเพื่อความเข้าใจกันนะครับ ทั้งหมดก็คือเนื้อหาของการเตรียมการพูดคุยในวันนี้นะครับวันนี้เราพูดสั้นจบเร็วกว่าปกติ ขอให้ทุกท่านหลับฝันดีนะครับ สัปดาห์หน้าผมขอตั้งหลักดูว่าจะกลับมาทัน พบกับท่านในเวลาสองทุ่มไหมเพราะมีกำหนดการ ไป อยู่กับธรรมชาติครับ วันนี้สวัสดีทุกท่านนะครับขอให้หลับฝันดีครับ